วันนี้ สภาการศึกษาเองได้ลงพื้นที่ ในกลุ่มของจังหวัดภาคกลางตอนล่าง เพื่อที่จะมาศึกษาข้อมูล เพื่อที่จะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการจัดการศึกษาในพื้นที่ของพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี และก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้สะท้อนบริบทในเรื่องของการจัดการศึกษาในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปดำเนินการในเรื่องของการวิเคราะห์สภาวะการจัดการศึกษาของปี 66 นะครับในปีนี้นะครับว่ามีสภาวะการในเรื่องของการจัดการศึกษาอย่างไร โดยศึกษาย้อนไปถึงในอดีต และก็ศึกษาปัจจุบันเพื่อที่จะ พยากรณ์ในเรื่องของการจัดการศึกษาในอนาคตข้างหน้านะครับ เป้าหมายหลักของเราก็คือในเรื่องของการมาศึกษาข้อมูลในการที่จะจัดทำแผนการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีบริบทที่แตกต่างกันนะครับในเรื่องของการวางแผนการจัดการศึกษา ซึ่งในกลุ่มของจังหวัดพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเองก็จะมีอยู่สองบริบทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือบริบทที่เป็นกลุ่ม ของภาคอุตสาหกรรม อย่างเช่นจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็กลุ่มจังหวัดที่เน้นในเรื่องของภาคเกษตร อย่างเช่น ในเรื่องของเพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ซึ่งเน้นในเรื่องของการ ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรเป็นหลัก ดังนั้นการจัดการศึกษาจึงจะต้องมาวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วในการพัฒนาจังหวัดของกลุ่มจังหวัดต่างๆ เหล่านี้ มีความต้องการที่จะพัฒนาการศึกษาที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอย่างไร นะครับสภาการศึกษาเองก็จะได้นำข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เข้าไปวิเคราะห์ และก็จะทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายให้กับสภาการศึกษา และก็นำไปสู่แผนการศึกษาในอนาคตต่อไป ความคาดหวังในการจัดการสัมมนาในครั้งนี้คือเราต้องการข้อมูลที่เป็น bottom up นะครับที่จะนำเสนอขึ้นไป คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดแผนการศึกษาในลักษณะของการเป็น top down แต่ว่าในคราวนี้เราต้องการที่จะสะท้อนข้อมูลจากผู้ปฏิบัติอย่างแท้จริง ขึ้นไปเป็นข้อมูลประกอบในเรื่องของการพิจารณาสอดคล้องกันครับ